สวัสดีครับพบกับผมสุดเขต Sapae Sapa Channel อีกเช่นเคยนะครับคุณผู้ชมครับสำหรับ part นี้เป็น part ที่สองนะครับคุณผู้ชมครับที่ผมพาทุกท่านเดินทางจากอำเภอจอมทอง ผ่านอำเภอฮอดเข้าอำเภอดอยเต่าไปถึงอำเภอลี้แล้วก็ไปจนถึงอำเภอเถินนะครับวันนี้เดินทางกันหลายอำเภอนะคุณผู้ชมนะผ่านสามจังหวัดนะครับก็คือจังหวัดเชียงใหม่จังหวัดลำพูนนะครับแล้วก็ไปที่จังหวัดลำปางนะครับคุณผู้ชมครับสำหรับตอนนี้เนี่ยเอ่อผมใช้ถนนหมายเลขหนึ่งศูนย์แปดนะครับกำลังเข้าสู่ ตัวอำเภอฮอดนะครับคุณผู้ชมครับ น่าจะเป็นอำเภอ อำเภอทางใต้อำเภอเดียวแหละนะฮะที่ผ่านอำเภอได้แบบว่าเราผ่านแบบถนนสี่เลนนะคุณผู้ชมนะเพราะว่านับตั้งแต่ หางดงนะครับหางดงสันปะตองมานะครับ จอมทองด้วยนะครับคุณผู้ชมครับก็ จะเป็นถนนสองเลนนะเพราะว่าทางตัวอำเภอขยายไม่ได้แล้วนะครับคุณผู้ชมฮะ แต่ว่าอำเภอฮอดยังเป็นอำเภอที่ เอ่อขยายถนนเป็นสี่เลนได้นะแต่ก็ยังเหลือสองเลนแบบที่คุณผู้ชมเห็นนี่แหละนะครับตรงนี้จะเป็นตลาดนะฮะคุณผู้ชมครับก็จะเย็นตรงนี้นิดนึงนะฮะรถชะลอตัวนะครับแต่ก็ไม่ได้ติดมากเนาะคุณผู้ชมเนาะ สำหรับตรงนี้เป็น วงเวียนหอนาฬิกานะครับคุณผู้ชมครับถ้าถ้าหากว่าเราจะไปที่อำเภอแม่ฮ่องสอนก็สามารถที่จะเลี้ยวขวาไปได้นะ สำหรับผมยังเดินทางตรงไปต่อนะครับเพราะว่าจะไปที่อำเภอดอยเต่านะครับคุณผู้ชมครับ อำเภอฮอดนี่ก็เป็นอำเภอที่ใหญ่อีกอำเภอหนึ่งนะคุณผู้ชมนะ อำเภอนี้น่าอยู่เหมือนกันนะครับมีลูกค้าผมอยู่ด้วยนะ สำหรับอำเภอฮอดเนี่ยนะครับเป็นอำเภอหนึ่งในจังหวัดเชียงใหม่นะครับซึ่งอยู่ทางตอนใต้นะ รองรับความเจริญเติบโตจากอำเภอจอมทองนะครับแต่เดิมเนี่ยชื่ออำเภอฮอดเนี่ย เอ่อ เป็นอำเภอที่มีพื้นที่ส่วนใหญ่เป็นทิวเขานะครับในอดีตเป็นอำเภอหนึ่งที่มีความยากลำบากในการเดินทางครับมีหอนาฬิกาซึ่งซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของอำเภอนะฮะเป็นทางผ่านของผู้เดินทางหรือนักท่องเที่ยวที่จะไปจังหวัดแม่ฮ่องสอนนะครับคุณผู้ชมครับ จากเอกสารข้อมูลทางประวัติศาสตร์นะครับ โครงการสำรวจชุมชนโบราณท่าเชียงของ ยุคก่อนหริภุญชัย ย้อนรอยพระนางจามเทวี ตามหาท่าเรือเชียงของ ของพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติหริภุญชัย สำนักศิลปากรที่เจ็ดเชียงใหม่นะครับ ได้ระบุว่าการตั้งถิ่นฐานของชุมชนบ้านเมืองสมัยก่อนรัฐล้านนาเองไว้ว่า แอ่งพื้นที่เชียงใหม่ลำพูน หรือเขตลุ่มแม่น้ำปิงตอนบนนี้ ปรากฏหลักฐานการตั้งถิ่นฐานชุมชนมาตั้งแต่สมัยก่อนประวัติศาสตร์ โดยเฉพาะในพื้นที่เขตอำเภอสันกำแพง ดอยสะเก็ด และอำเภอจอมทองฮอดนะครับ นอกจากนี้เนี่ยนะครับการสืบค้นตำนานหลายตำนานยังระบุไว้ว่าฮอดเคยเป็นชุมชนที่มีความสำคัญตั้งแต่ยุคของการก่อตั้งเมืองหริภุญชัยและอาณาจักรล้านนา เนื่องจากฮอดเป็นชุมชนที่ตั้งอยู่บนเส้นทางการคมนาคมทางน้ำที่สำคัญของแม่น้ำปิงอีกแห่งหนึ่ง ที่ผู้คนสมัยนั้นเนี่ยได้ใช้เป็นเส้นทางในการติดต่อกับหัวเมืองต่างๆ ทางท้ายน้ำล่องลงไปตามลำน้ำแม่ปิงจนถึงแม่น้ำเจ้าพระยาครับ กล่าวกันว่าในสมัยตั้งแต่สุโขทัย อยุธยา และลพบุรีเนี่ยนะครับ ระหว่างหัวเมืองฝ่ายเหนือกับหัวเมืองฝ่ายใต้เนี่ยได้มีการใช้เส้นทางคมนาคมทางน้ำโดยอาศัยแม่น้ำปิงในการเดินทางมาตลอดครับ สำหรับแหล่งท่องเที่ยวของอำเภอฮอดเนี่ยนะครับ ก็มีอุทยานแห่งชาติออบหลวงนะ ซึ่งเป็นอุทยานแห่งชาติที่ครอบคลุมในพื้นที่อำเภอจอมทอง อำเภอฮอด และอำเภอแม่แจ่ม จังหวัดเชียงใหม่นะครับ มีพื้นที่ ห้าร้อยห้าสิบสาม ตารางกิโลเมตร พื้นที่ส่วนใหญ่เนี่ยเป็น เอ่อ ภูเขาสลับซับซ้อนและสูงชันนะครับ มีอาณาเขตติดต่อกับอุทยานแห่งชาติดอยอินทนนท์ แหล่งน้ำหลักคือแหล่งน้ำแม่แจ่มนะครับ ซึ่งมีลักษณะเป็นเกาะแก่ง เมื่อไหลผ่านหุบเขาเนี่ย ในอุทยานแห่งชาติเนี่ยก็มีป่าอุดมสมบูรณ์นะครับ จำแนกได้หลายประเภทครับ สามารถพบสัตว์ป่าได้หลายชนิดเช่น เลียงผาเสือหมีนะครับ นอกจากนี้ภายในอุทยานแห่งชาติเนี่ยก็ยังมีน้ำพุร้อน น้ำตก ถ้ำ แล้วก็แหล่งโบราณคดียุคก่อนประวัติศาสตร์ด้วยนะครับ นอกจากนี้ก็ยังจะมีแหล่งพักผ่อนกิโลเก้าด้วยนะครับ เป็นแหล่งท่องเที่ยวที่ เอ่อ อยู่ในฤดูร้อนนะครับ ตั้งอยู่คาบเกี่ยวระหว่างอำเภอจอมทองกับอำเภอฮอดครับ โดยมีน้ำแม่แจ่มไหลกั้นแบ่งเขตอำเภอไปจนจบแม่น้ำปิงนะครับ นั่นเป็นแหล่งพักผ่อนหย่อนใจของผู้เดินทางหรือผู้ที่เหนื่อยจากการเดินทางครับ เป็นสถานที่ที่ได้รับความนิยมมากในช่วงเทศกาลสงกรานต์ แล้วก็เป็นแหล่งน้ำที่มีหาดทรายสวยงามแห่งเดียวของเชียงใหม่ด้วยนะครับ นอกจากนี้ก็ยังมีสวนสนบ่อแก้วด้วยนะครับ หรือว่าสถานีวนวัฒนวิจัย บ่อแก้วนะครับ เป็นส่วนหนึ่งของโครงการสำรวจวัตถุดิบเพื่อทำเยื่อกระดาษนะครับ ซึ่งมีเนื้อที่ประมาณ สองพันเจ็ดสิบสอง ไร่นะครับ โดยภายในสถานีคุณจะพบกับการทดลองปลูกพืช เอ่อ จำพวกสนนะครับ แล้วก็ยูคาลิปตัสจำนวนมากด้วยนะครับ ก็งดงามด้วยคือสนนะครับ ที่ปลูกเรียงรายกันอย่างเป็นระเบียบด้วยนะคุณผู้ชมนะ สำหรับการเดินทางในช่วงนี้นะครับคุณผู้ชมครับก็จะเป็นถนนสองเลนแล้วล่ะนะครับ ก็สามารถที่จะขับรถ เอ่อไปได้เรื่อยๆนะคุณผู้ชมนะ ไม่ได้ยากลำบากอะไรนะครับ อาจจะต้องมีการเปลี่ยนเกียร์กันนิดนึงนะฮะ ใช้ความเร็วให้เหมาะสมกับเกียร์เนาะ แล้วก็ เอ่อไม่ได้เปลือง ไม่ได้ใช้ความสามารถเยอะนะคุณผู้ชมนะ แถวนี้ก็ยังขับได้แบบสบายๆนะครับ จุดไคลแม็กซ์ของการเดินทางในวันนี้เนี่ยก็น่าจะอยู่ใน ส่วนของ part ที่สี่นะคุณผู้ชมนะ part ที่เป็นการเดินทางจาก เอ่ออำเภอลี้ไปที่อำเภอเถินนะครับ จริงๆจะมีช่วงหนึ่งนะที่ผ่านโค้งนางรำด้วยนะคุณผู้ชมนะ ระยะทางตรงนั้นน่าจะประมาณ สิบแปด กิโลเมตรนะครับ ที่เป็น เอ่อทางคดเคี้ยวที่แคบๆนะคุณผู้ชม ก็เดี๋ยวเอาไปถึง part นั้นแล้วเราค่อยพูดถึงกันละกันนะครับ ขับรถมาไม่นานมากนะครับคุณผู้ชมครับ เราก็จะมาถึงอำเภอดอยเต่าแล้วนะฮะนะครับ แป๊บเดียวเนี่ยเราก็มาถึงดอยเต่าแล้วนะคุณผู้ชมนะ ขับรถกันเพลินๆนะครับ ขับรถกันเพลินๆแล้วก็ ไม่ได้ยากมากนะสำหรับใครที่เป็นมือใหม่ก็สามารถขับได้แบบสบายๆนะฮะ อาจจะลำบากตรงที่เป็นสองเลนนี่แหละนะครับสำหรับใครที่ใช้เส้นทางนี้นะ ถ้าหากว่ามากลางคืนก็อาจจะต้องหลบรถผักกันนิดนึงนะคุณผู้ชม รถขนผัก มาจากเส้นทางนี้อยู่พอสมควรนะครับ หลังจากเดินทางมา สามสิบหก กิโลเมตรครับคุณผู้ชมครับ ผมก็จะพาทุกท่านมาที่ทะเลสาบดอยเต่ากันสักแป๊บหนึ่งนะคุณผู้ชมนะ เอ่อผมเองอยากจะแวะนานแล้วนะฮะ แต่ว่าไม่มีโอกาสที่จะแวะนะครับ เพราะว่ามาทีไรแถวนี้ก็จะเริ่มมืดเริ่มค่ำแล้วนะครับ ก็เลยไม่ได้แวะสักทีนะฮะ วันนี้มีโอกาสครับคุณผู้ชมครับ อยากจะเห็นด้วยแล้วก็ เอ่ออยากจะพาทุกท่านมาเห็นด้วยกันนะเออบังเอิญว่าถ่ายคลิปมาด้วยนะฮะก็เลย จะพาไปดูสักหน่อยนะครับว่าทะเลสาบดอยเต่าในปัจจุบันเป็นยังไงกันบ้างนะครับผมมาน่าจะประมาณวันที่สิบกรกฎาคมนะถ้าผมจำไม่ผิดนะครับคุณผู้ชมครับเราก็เลี้ยวขวาเข้ามาที่ถนนหมายเลขหนึ่งสามหกสองนะครับคุณผู้ชม เดินทางเข้าตรงนี้ไม่ไกลนะครับไม่ไกลน่าจะประมาณ สองถึงสาม กิโลเมตรเท่านั้นเองนะครับ สำหรับทะเลสาบดอยเต่าเนี่ยนะครับตั้งอยู่ที่ตำบลท่าเดืออำเภอดอยเต่าจังหวัดเชียงใหม่นะครับเป็นอ่างเก็บน้ำขนาดใหญ่ที่อยู่ทางเหนือของเขื่อนภูมิพลเมื่อก่อนเนี่ยดอยเต่าถือเป็นแหล่งต้นน้ำของเขื่อนแล้วก็เป็นแหล่งต้นน้ำของลำน้ำปิงนะครับชาวเขาที่อาศัยอยู่ในลุ่ม ในที่ลุ่มของอ่างเก็บน้ำเนี่ยได้อพยพย้ายถิ่นฐานมาตั้งรกรากบริเวณที่สูงเหนือเขื่อนนะครับตามนโยบายของรัฐบาลเมื่อปี สองพันห้าร้อยสิบ ต่อมาในช่วงที่มีฝนตกชุกทำให้น้ำในอ่างเพิ่มสูงขึ้นจนท่วมบริเวณแปลงเพาะปลูกของชาวเขาเนี่ยการจับปลาในทะเลสาบเลยเป็นอาชีพหลักนะครับแล้วก็มีร้านอาหารบนแพ ที่แพแล้วเป็นที่พักด้วยนะครับเป็น สถานที่ท่องเที่ยวเกิดขึ้นต่อมานะครับหลังจากที่เราก่อสร้างมาแล้วนะก่อสร้างเขื่อนมานะครับ มีเรื่องเล่ากันว่าในสมัยพุทธกาลเนี่ย พระพุทธเจ้าได้เสด็จจาริกเทศนาสั่งสอนเผยแผ่พระธรรมไปตามท้องที่ต่างๆและได้เสด็จมาจนถึงดินแดนนี้นะครับและประทับแรมแสดงพระธรรมแก่ชาวบ้านตรงเนินเล็กๆใต้ร่มไม้ใหญ่เมื่อชาวบ้านทราบข่าวก็เตรียมภัตอาหารเอ่อภัตตาหารมาถวายนะครับเมื่อพระพุทธเจ้ามารับ บิณฑบาตแล้วเนี่ยก็ได้เห็นว่าประชาชนนำอาหารที่ประชาชนนำมาใส่บาตรนั้นเนี่ยมีมะเต้าก็คือแตงโมนี่แหละนะครับเยอะมากๆเลย พระพุทธองค์จึง ทรงทำนายและบอกกับชาวบ้านว่าต่อไปในภายภาคหน้าเนี่ยจะเจริญรุ่งเรืองเป็นบ้านเมืองขึ้น เลยตั้งชื่อสถานที่แห่งนี้ว่าดอนเต้าแต่พอนานเข้าไป ก็ได้ถูกเรียกเพี้ยนขึ้นนะครับจนเป็นดอยเต่านั่นเองนะครับคุณผู้ชมครับ หลังจากนี้มาประมาณสองกิโลเมตรนะครับเราก็จะมาถึง บริเวณที่ เป็นจุดขายของนะซึ่งวันที่ผมมาไม่มีใครขายของแล้วนะฮะนะครับน่าจะเป็น ช่วงที่ไม่ใช่ฤดูการท่องเที่ยวนะครับคุณผู้ชมครับสำหรับการเข้ามาเที่ยวที่นี่เนี่ยนะสามารถมา ขับรถวนเล่นได้นะคุณผู้ชมนะ เนี่ยเดี๋ยวนี้เราขับรถลุยลงมาข้างล่างได้แล้วนะฮะ ผมเองก็เพิ่งเคยจะเคยมาครั้งแรกนะฮะก็ตกใจฮะเพราะว่าเขาบอกว่าทะเลสาบเนาะ ก็ไม่คิดว่าจะเป็นเป็นทุ่งแบบนี้นะคุณผู้ชมนะ ปัจจุบันก็มีการเลี้ยงวัวเลี้ยงควายกัน ตามพื้นที่ราบแถวนี้แหละนะฮะคุณผู้ชมครับ รถเก๋งก็สามารถลงมาได้นะครับคุณผู้ชมครับ มีแพบางแพที่ยังเปิดให้บริการกันอยู่นะ ถ้าจะสอบถามข้อมูลเบื้องต้นเนี่ยเขาบอกว่าจะมีนักท่องเที่ยวมาเที่ยวในช่วงที่มีน้ำเยอะๆนะครับคุณผู้ชมครับ ก็น่าจะเป็นช่วงฤดูฝนนี่แหละนะฮะ แต่ว่าวันนี้ผมมาตอนนี้เนี่ยยังไม่มีเค้าโครงของ การเป็นแอ่งน้ำเลยนะ ยังเป็นแค่น้ำไหลมาเป็นทางเหมือนเป็น แม่น้ำธรรมดานะครับคุณผู้ชมครับ ก็เดี๋ยวเบื้องต้นผมจะลองเซิร์ฟๆดูแล้วกันนะฮะว่าเป็นยังไงกันบ้างนะครับ เนี่ยครับก็จะเป็นทุ่งหญ้าทุ่งปลูก เอ่อพืชผลทางการเกษตรของชาวบ้านนะครับ แล้วก็มีการเลี้ยงวัวกันด้วยนะคุณผู้ชมนะ ประมาณนี้ประมาณนี้นะครับ มีแพบางแพที่ยังเปิดให้บริการกันอยู่นะคุณผู้ชม อืม เพิ่งจะเคยมาครั้งแรกเหมือนกันนะฮะ ก็เป็นข้อมูลเบื้องต้นนะครับ เป็นข้อมูลเบื้องต้นสำหรับใครที่สงสัยนะฮะว่าทะเลสาบดอยเต่าเป็นประมาณไหนนะครับ
ก็วัดที่เห็นอยู่ตรงนู้นนะฮะคุณผู้ชมก็คือว่า จะต้องเข้าตรงที่เป็น ป้ายที่บอกว่าไปดงดำนะคุณผู้ชมนะ คือมันจะเป็นแยกที่ถึงก่อนที่เราจะมา ถึงแยกที่เข้าทะเลสาบ ดอยเต่าตรงนี้นะคุณผู้ชม แล้วก็ เบื้องต้นสอบถามแล้วบอกว่าปกติแล้วครับน้ำจะเยอะมากๆก็คือช่วง เอ่อกันยาตุลานะคุณผู้ชมนะ ช่วงนี้ไม่มีน้ำนะครับช่วงนี้ก็จะมีน้ำแค่ ไหลเป็นแม่น้ำปิงตรงนี้แค่นี้เองนะคุณผู้ชม แต่ว่าจะมีน้ำเยอะๆก็ช่วง กันยาตุลาโน่นนะ เมื่อกี้เข้ามาก็เงียบกริบนะคุณผู้ชม ไม่มีนักท่องเที่ยวแล้วก็ไม่มีพ่อค้าแม่ขายเลยนะครับ แล้วก็แพตรงนี้เมื่อกี้ก็บอกว่า เมื่อกี้มีลูกค้าอยู่นะมีลูกค้าอยู่แต่ว่า กลับไปเพราะว่าฝนตกนะครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวผมจะลองใช้โดรนบินดูนะ ไม่แน่ใจว่าจะ ไหวหรือเปล่าเพราะว่าฝนตกค่อนข้างที่จะใช้ได้เลยนะแล้วก็ลมแรงนะครับ เดี๋ยวลองดูแล้วกันเนาะ
เมื่อราวๆปี สองพันห้าร้อยเจ็ด ครับ ปีที่สร้างเขื่อนภูมิพลเนี่ย ดอยเต่าถือเป็นแหล่งต้นน้ำของเขื่อนครับ หรือถ้าเป็นถนนก็ต้องบอกว่าดอยเต่าเนี่ยเป็นหลักกิโลเมตรแรกของทะเลสาบเหนือเขื่อนครับ แล้วก็เป็นแหล่งต้นน้ำของลำน้ำปิง โดยมีหลักสุดท้ายอยู่ปลายสุดที่จังหวัดตากครับ ชาวเขาซึ่งอาศัยอยู่ในเขตที่ลุ่มของอ่างเนี่ยก็ได้อพยพย้ายถิ่นฐานมาตั้งรกรากอยู่ทางบนที่สูงเหนือเขื่อนตามนโยบายของรัฐบาลเมื่อปี สองพันห้าร้อยสิบ นะครับ ซึ่งในขณะนั้นเนี่ยพวกเขาเนี่ยได้ประกอบอาชีพปลูก พืชผักสวนครัวตามเชิงเขาริมน้ำครับ ต่อมาในระยะหลังนะครับในประมาณปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง เป็นต้นมาเนี่ยมีฝนตกชุกตามปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นทั่วโลกครับทำให้น้ำในอ่างมีปริมาณเพิ่มสูงขึ้นจนท่วมบริเวณแปลงผักเพาะปลูก การจับปลาในทะเลสาบจึงกลายเป็นอาชีพหลัก โดยมีอาหารบนแพแล้วก็ที่พักบนแพเนี่ยเป็นธุรกิจที่ติดตามมาพร้อมๆกับการท่องเที่ยวครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นทะเลสาบดอยเต่าเนี่ยก็เกิดขึ้นอยู่กับธรรมชาตินะครับ เมื่อเกิดฝนแล้งติดต่อกันหลายปี ระดับน้ำหน้าเขื่อนภูมิพลลดลง ได้ส่งผลกระทบต่อทะเลสาบดอยเต่าโดยระดับน้ำเนี่ยได้แห้งขอดนะครับ เหลือแต่สายน้ำเล็กๆเท่านั้นครับ เรือนแพของผู้ประกอบการก็ร่นถอยไปตามสายน้ำที่ห่างจากฝั่งไปไกลมากๆนะครับ บางรายก็ตื้นเขินอยู่บนบก อาชีพชาวประมงก็เดินทางไประยะไกลขึ้นเช่นกันครับ แทบที่จะไม่มีปลาให้จับ แต่ชาวอำเภอดอยเต่าก็ได้พลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสครับ โดยใช้พื้นที่ดังกล่าวเนี่ยเป็นพื้นที่เลี้ยงวัวนะครับ แล้วก็เพาะปลูกข้าวโพดนะครับ ซึ่งก่อนหน้านั้นหลายปีเนี่ยทะเลสาบดอยเต่าเคยตายสนิทยาวนานถึง แปด ปีครับ เมื่อฝนตกหนักลงมาติดต่อกันส่งผลให้ระดับน้ำหน้าเขื่อนภูมิพลสูงขึ้น ทะเลสาบดอยเต่าจึงได้ฟื้นคืนชีพมีชีวิตชีวาได้มาหลายปีครับ และครั้งสุดท้ายเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า เกิดฝนแล้งขึ้นมา อีกทั้งทะเลสาบแห่งนี้เนี่ยน้ำแห้งขอดอีกครั้งนะครับ จึงเหลือพื้นที่ดินแห้งกลายเป็นที่เลี้ยงวัวปลูกข้าวโพดของชาวบ้านอีกครั้งยาวนานถึง ห้า ปีครับ แว่วๆว่า เหตุผลที่น้ำทะเลสาบดอยเต่าแห้งไปตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า เนี่ยนะ ก็เกิดมาจากวิกฤตการณ์ทางการเมืองครั้งหนึ่งนะฮะที่น้ำท่วม เอ่อ เมืองเมืองนึงแล้วกัน เขาบอกว่าอย่างนั้นนะคุณผู้ชมผมเองก็ไม่แน่ใจเรื่อง ข้อมูลเหล่านี้เท่าไหร่นะฮะ ผมจะไม่พูดถึงแล้วกันนะฮะ ผมแค่หยอดๆไว้แล้วกันเนาะ ใครมีข้อมูลก็คอมเมนต์พูดคุยเล่าสู่กันฟังได้นะครับ